สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเป็นวันหยุดปิดเทอม ก็วันนี้วันสุดท้ายแล้ว พรุ่งนี้ก็ต้องไปโรงเรียน ก็เลยมีโอกาสนะคะ ได้พักผ่อน ก็เลยพากันมาตกปลาที่บ่อตกปลาตาแหลวนะคะ อันนี้อยู่บ้านอะไรนะ
บ้านแอลมอง
บ้านแอลมองนะคะ ก็อยู่ด้านหลัง Family Mart ถ้าใครจะมา บรรยากาศดีนะคะ วันนี้คนน้อย มีคนมานั่งตกปลาอยู่3 จุดนะคะ รวมเราด้วยนะคะ วันนี้ตกปลาเราจะมา การตกปลามันมีหลายแบบนะคะ มีสปิว มีชิงหลิว มีอะไรนะที่อันนี้ไหม ที่ตีไปไหมโอ้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
ตกหน้าดิน
ตกหน้าดิน อะไรอีกคะ ขอความรู้หน่อย
หน้าดินตกเสือโคมมีหลายแบบแล้วแต่ชนิดปลา แล้วแต่เราอยากตกปลาอะไร
แล้วแต่ประเภทของปลานะคะ ว่าจะตกแบบไหนนะคะ ส่วนวันนี้เราจะมาตกปลาโดยตกแบบชิงหลิวนะคะ ชิงหลิวนี้มันเป็นการตกปลาเหมือนของญี่ปุ่นนะคะ ก็คือจะเป็นเหมือนไม้ไผ่แบบนี้นะคะ ก็จะตกปลา โดยปลาที่เราจะตกเราจะเน้นไปที่ปลานิลปลาตะเพียนนะคะ ประมาณนี้เป็นปลาเกล็ดนะคะ ที่เราจะตก เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าลักษณะของคันเบ็ดนั้นมันเป็นยังไงบ้างนะคะ